ดรบี พรรณนิภา นักธุรกิจหญิงแกร่งเผยแรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จตั้งเป้า ห้า ปีพา เพาเวอร์โอฬาร ยอดขายแตะ ห้าพัน ล้านพร้อมรุกตลาดอาเซียน วันนี้ค่ะ รายการตลาดวิเคราะห์ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับนักธุรกิจหญิงคนเก่งค่ะ คุณบี ดรพรรณนิภาโอฬารธรรมกิจค่ะ ประธานบริหารบริษัท เพาเวอร์โอฬาร จำกัด ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจค่ะ และอยากส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่อยากประสบความสำเร็จกันค่ะ โดยคุณบีค่ะได้เปิดอาณาจักรของ เพาเวอร์โอฬาร ค่ะให้ได้เยี่ยมชมคลังสินค้ากันค่ะ โดยสินค้าที่โดดเด่นของบริษัทค่ะจะเป็นกระดาษทิชชู่วีวีค่ะ และน้ำยาล้างจานปินโต้ค่ะ โดยคุณบีค่ะมีสินค้ามากกว่า หนึ่งร้อย เอส เค ยู ค่ะ โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าสิ่งที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ต้องเริ่มจากการมีวิสัยทัศน์ที่ดีของระดับผู้บริหาร และยึดหลักทรัพยากรบุคคลสำคัญอันดับหนึ่งค่ะ และต้องให้กำลังใจตัวเอง รวมถึงมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ และมีความทะเยอทะยานค่ะ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคค่ะ ด้านแผนการตลาดค่ะ คุณบีตั้งเป้าอีก ห้า ปีข้างหน้า ยอดขายแตะ ห้าพัน ล้านค่ะ โดยจะรุกตลาดออนไลน์ในทุกช่องทางค่ะ รวมถึงมีแผนที่จะรับสร้างแบรนด์ โอ อี เอ็ม ค่ะ และ โอ ดี เอ็ม และยังมีแผนที่จะนำสินค้าตีตลาด ซี แอล เอ็ม วี อีกด้วยค่ะ เราไปฟังคุณบีค่ะ เผยถึงเคล็ดลับความสำเร็จของธุรกิจกันเลยค่ะ
Power Ola เนี่ยมีสินค้าจริงๆอ่ะร้อยกว่า เอส เค ยู เลยนะคะ จะแบ่งเป็นกลุ่มของกระดาษทิชชู่นะคะ ในบรรดากระดาษทิชชู่เราก็มีเยอะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษชำระห้องน้ำนะคะ จัมโบ้โร กระดาษอ่า facial คือเช็ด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 หน้านะคะ มีหลายขนาด แล้วก็มี pop-up นะคะ ที่ใช้ตามร้านอาหารและพกพาพวกอ่าทิชชู่แบบ Popteen นะคะ และในส่วนของเคมีภัณฑ์เราก็มีหลาย item เลยนะคะ ที่ดังที่สุดก็คือของเราคงรู้จักกันดี คือน้ำยาล้างจานยี่ห้อปินโต้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัว ตัวเด่นของบริษัทอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่แพ้กับกระดาษทิชชู่วีวีนะคะ ในเคมีภัณฑ์เนี่ยก็ประกอบหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม ล้างห้องน้ำ แล้วก็รวมไปจนถึงผงซักฟอกนะคะ แล้วก็มีสินค้าอื่นๆอีกรวมก็จะเป็นพวกทิชชู่เปียก แปรงสีฟัน และอื่นๆอีกหลายตัวเลยค่ะ ก็เป็นร้อยอะค่ะ จุดสำคัญของการบริหารที่นี่แล้วประสบความสำเร็จ มันคือการใส่ใจบุคลากรสำคัญอันดับหนึ่ง อันนี้พี่บียังใช้การได้มาเป็นเวลาโอ้โหยี่สิบกว่าปี พี่ยังใช้เรื่องของคนสำคัญอยู่ การบริหารคนเนี่ยเราต้องให้ ให้ คะแนนนี่คืออันอันดับแรกๆต้นๆเลย เราต้องให้เขาเขาก่อนนะคะ โอ้ inspiration แรงบันดาลใจนี่พี่บีบอกเลยว่าพี่บีก็ให้กำลังใจกับอ่า ผู้ที่ทำธุรกิจรายใหม่หรือคนที่ทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งแล้วและประสบปัญหายิ่งโควิดเนี่ยพี่บีเห็นใจมากๆโควิดเนี่ย โควิดเนี่ยคืออ่า เขาเจอผลกระทบค่อนข้างเยอะตัวเราเองก็เจอในภาวะที่ผ่านมาเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยหนักกันทั้งหมดนะคะ inspiration ที่พี่บีอยากจะจะให้เลยแล้วก็คือเอาตัวเองเป็น เอาตัวเองเป็นตัวอย่างดีกว่านะคะ ให้ดูที่ตัวเราก่อนพี่บีบอกเลยว่าการสร้างแรงบันดาลใจหรือเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองก่อน ให้เราคิดอยู่เสมอว่าตัวเราเนี่ยมันเจ๋งที่สุดแล้วตัวเราเนี่ยมันหนึ่งในล้านหนึ่งในสิบล้านพยายามคิดอย่างนี้นะทุกคนสามารถคิดอย่างนี้ได้หมดนะพี่บอกเลยว่าทุกคนเนี่ย มีดีทั้งหมดเลยนะดีค่ะเป้าหมายปีนี้เป้าหมายเนี่ยเราบอกไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย ปีนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ปีนี้ทำไมที่ที่ที่นี่ต้องตั้งเป้าพันแปดร้อยล้านเพราะว่าเราจะต้องผ่านพันห้าให้ได้ถ้าเรา เราอยากได้เป้าเราอยากได้ตัวเลขพันห้าร้อยล้านเราต้องตั้งเท่าไหร่หนูว่า เราต้องตั้งเท่าไหร่เราจะมาตั้งพันห้าไม่ได้เด็ดขาดเราต้องตั้งสูงกว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีผ่านตรงนี้แรงกดดันตรงนี้มันจะส่งต่อไปให้กับฝ่ายฝ่ายทีมขาย การตั้งเป้าของพี่ในอนาคตนะคะอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยตัวเลขพี่ ห้าพัน ล้าน ห้าพัน ล้านมาได้ยังไงพี่มีแผนสำรองไว้หมด ห้าพัน ล้านพี่บีจะบุกตลาดออนไลน์ตลาดออนไลน์พี่บีเริ่มต้นแค่สามล้านบาทเชื่อไหมทำแบบงงๆพี่ไม่ไม่คิดจะขายเองแต่พี่ขายเข้าเพจ เพจตอนนี้ไลค์เห็นไหมเห็นวีวีเห็นทิชชู่มาเยอะมากๆเป็นไวรัลลง TikTok ลงเพจลงแชร์กันใน Facebook เยอะมากๆนะคะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของการสร้างแบรนด์ โอ อี เอ็ม สร้างแบรนด์ โอ อี เอ็ม ตัวพี่เองได้วัตถุดิบที่ดีที่สุดจากโรงงานหนังสือพิมพ์ยี่ห้อหนึ่งนะคะไม่เอ่ยชื่อซึ่งเราได้วัตถุดิบจากตรงนั้นมาซึ่งก็เป็นต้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 นของเมืองไทยเลยดังมากค่ะหนังสือพิมพ์ยี่ห้อนี้นะคะก็ได้วัตถุดิบของโรงงานนั้นมาแล้วก็เราก็ได้ไปเป็น partner กันซึ่งตัวพี่เองพี่มั่นใจเลยว่าเราน่าจะได้ต้นตอที่ดีที่สุดพี่ก็จะเอาวัตถุดิบตัวนี้ขายเข้าไปกับให้กับ บี ทู บี คือองค์กรด้วยกันพวกที่อยากจะผลิตกระดาษพี่ก็ขายวัตถุดิบตัวนี้เข้าไปแล้วก็รับสร้างแบรนด์ โอ อี เอ็ม โอ ดี เอ็ม โอ อี เอ็ม อ่าก็ Original Manufacturing Equipment อ่าเราสร้างแบรนด์ให้คุณในชื่อคุณถ้าน้องๆสนใจก็ยินดีนะคะมาได้คุณจะได้ราคาที่ดีที่สุดคุณจะได้ราคาที่ดีกว่าเราจะไม่มีวันที่แพงกว่า ไม่งั้นพี่กระดาษขายได้ไม่เยอะขนาดนี้เดือนหนึ่งเจ็ดล้านชิ้นกระดาษไม่ขายได้เยอะขนาดนี้พี่แชร์ใครพี่แชร์เยอะมากพี่แชร์แม้กระทั่งแบรนด์ข้างบนช่องทางการติดต่อของพี่บีจะมีเว็บไซต์บริษัทนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท power olan ดอท คอม นะคะ แล้วก็ วี วี Thailand ที่เป็นเพจ วี วี Thailand แล้วก็มี ไลน์ แอด วี วี Thailand ไลน์ แอด นะคะแล้วก็น่าจะมี TikTok ในช่องของ วี วี Thailand ด้วยนะคะติดต่อได้แล้วก็ ในเว็บไซต์จะมีเบอร์โทรศัพท์จะมี ทุกอย่างเลยจะมีแอดมินคอยตักคอยรับและคอยคอยตอบ ยินดีตรงนั้นได้เลยค่ะตามช่องทางนั้น